วัดประยุรวงศาวาส สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2371 โดยสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยุรวงศ์ ดิศ บุนนาค ถวายเป็นพระอารามหลวงในสมัยรัชกาลที่ 3 พระราชทานนามว่า วัดประยุรวงศาวาส แต่ชาวบ้านเรียกว่า วัดเหล็ก เพราะมีรั้วเหล็กรูปหอก ดาบ ขวาน เป็นกำแพงวัด พระอุโบสถ เป็นอาคารก่ออิฐถือปูน ลักษณะสถาปัตยกรรมทรงไทย หน้าบันเป็นลายดอกบุนนาค ด้านหลังพระประธานมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องพุทธประวัติ พระประธานในพระอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย พระนามว่า สมเด็จพระพุทธธรรมวิเชษฐศาสดา พระวิหารพระพุทธนาค เป็นอาคารก่ออิฐถือปูน ลักษณะสถาปัตยกรรมทรงไทย หน้าบันเป็นลายดอกไม้ บานประตูประดับมุก ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปหล่อปางมารวิชัย พระนามว่า พระพุทธนาคน้อย หรือหลวงพ่อนาค พระบรมธาตุมหาเจดีย์ เป็นพระเจดีย์ทรงระฆัง ชั้นล่างเป็นซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปรายล้อมพระเจดีย์ 54 ช่อง ถัดขึ้นไปเป็นพระเจดีย์รายรอบพระเจดีย์ใหญ่อีก 18 องค์ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ และบรรจุอัฐิของตระกูลบุนนาค พิพิธภัณฑ์พระประยูรภัณฑาคาร เป็นห้องตรงฐานพระเจดีย์ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศศรีลังกา พระพุทธรูป และพระเครื่องที่ถูกค้นพบบนพระบรมธาตุมหาเจดีย์ วิหารหลวงพ่อแก้ว สร้างโดยพระยาภาณุวัตรมหาโกษาธิบดี โดยบรรจุรูปหล่อเหมือนท่านขัวแก้วไว้ภายในพระเจดีย์ เขามอ ตั้งอยู่ด้านหน้าวัด เป็นภูเขาหินจำลองอยู่กลางน้ำ ซึ่งเป็นสระ มีถ้ำประดิษฐานพระนอนอยู่เชิงเขา ยอดเขาประดิษฐานโบสถ์และเจดีย์ขนาดเล็กอยู่บนสุด ในบริเวณเขามอประดับด้วยต้นไม้และตุ๊กตาจีน และเป็นสุสานบรรจุอัฐิชนทั่วไป สุสานต่างๆ มีลักษณะสถาปัตยกรรมทั้งแบบไทยและฝรั่ง
อาตมาภาพขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวชมวัดประยุรวงศาวาสหนึ่งครั้งในชีวิตนะครับ ก็จะมาพบมาเจอกับสิ่งที่ดีงาม หล่อหลอมจิตใจนะ ในเรื่องของคุณค่าของมนุษย์นะ ทำไมต้องถึงว่าคุณค่าของมนุษย์ เพราะว่ามนุษย์ทุกวันนี้กำลังจะประสบปัญหาในเรื่องของความทุกข์นะ ถ้าเข้ามาในวัดประยุรวงศาวาส ท่านก็จะมีความสุขนะ สิ่งที่ประสบพบเจอกับสิ่งที่กำลังเป็นทุกข์อยู่ก็จะมลายหายสิ้นไปโดยฉับพลัน ก็ขอเจริญพร เรียนเชิญทุกท่านได้มาเที่ยววัดประยุรหนึ่งครั้งในชีวิต ขอเจริญพร